บ้านหนองบัวพิชยะเนี่ยก็มาใน เสื้อสีเก่งเลยนะครับชมพูกางเกงดำนะครับ
ครับเมื่อกี้มีต้องขออภัยมีปัญหาในเรื่องของระบบเสียงนะครับ มาดู line up ของเอาครับมาดู line up ครับของทางฝั่งทีมเยือนสงขลานะครับในระบบ 3-4-3 ครับ
หนองบัวพิชยะกับสงขลาครับเป็นเจ้าบ้านครับหนองบัวพิชยะได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ เสื้อชมพูกางเกงสีดำนะครับ ส่วนฝั่งของทีมเยือนสงขลาเนี่ยก็มาในฝากมาริมเส้น ให้มา จับจังหวะแรกไม่ค่อยดีต้องแต่งใหม่แล้วครับบอลมาที่อภิสิทธิ์ใกล้ๆมีเพื่อนรอแต่เลือกเปิดเข้ามาโขกชนคานครับโอ้โหแล้วก็ซ้ำอีกที เกือบได้เรื่องแล้วครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะมงนี้ไปชนคานครับ
เนี่ยบอลทางซ้ายครอสเข้าไปแล้วโอ้โหมงเต็มศีรษะเลยครับทางจักราวุธ ถือว่าเป็นโอกาสที่น่าจะได้ประตูจริงๆนะครับบอลมันไป นี่ครับชนคานอีกนิดเดียวถ้าต่ำกว่านี้มีโอกาสได้ประตูสูงมาก
เต็มสามเหลี่ยมเลยครับโอ้แซมบัวที่แสนสีคำม้วน มาที่ธนาวุฒิโพชัยธนาวุฒิเลี้ยงจี้ครับนี่ก็ดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเลี้ยงไปสุดเส้นเปิดเรียดมาจุดนัดพบแล้วก็ยิงโอ้โหเคนโตะยังติดบล็อกครับจังหวะ2พีรนันท์เข้าซ้ายยังยิงไม่ได้ออกมาที่อภิสิทธิ์ได้ตั้งป้อม ไม่เปิดครับมาที่ธนาวุฒิจะพยายามทำชิงคืนมานรเศรษฐ์ได้เหวี่ยงนี่ขวารับกระชอกแต่ว่ายังตามไปบล็อกไว้ได้สุดท้ายผู้สิทธิ์ให้ฟาวครับโอ้โหจังหวะซ้ำเนี่ย
แต่ไปติดผู้เล่นของสงขลานี่ครับ ให้กันในกรอบเขตโทษครับ3จังหวะและได้ซัดลูกนี้โอ้โหต้องชมแล้วจังหวะ super save ของแซมมวล บอลกำลังจะพุ่งเข้าประตูอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเป็นจังหวะยิงไกลเข้ามา
ยิงมันจริงๆครับนรเศรษฐ์ บอลตกพื้นด้วยนะครับ
มีโอกาสเยอะนะครับในช่วงต้นนี้ 3-4 จังหวะแล้วนะครับ ที่ได้ยิงนะครับของหนองบัว โอ้โห
คนหวดซ้ำนี่เป็นธนาวุฒิโพชัยนะครับโอ้สตาร์ทดี วางมากลางประตูต้องทุบทิ้งกิติศักดิ์บอลยังไม่พ้นอันตรายทุบซ้ำสอง แล้วก็ได้ซัดด้วยซ้ายบอลติดบล็อกแล้วก็จ่อๆตรงนี้ยังไม่ยิงครับ หามุมยังไม่เจอริพรเปิดเข้ามาแล้วก็ได้ยิงฉลับโอ้โหบอลหลุดกรอบออกไปมอสกิโต้ โอ้ได้เป็นลูกเตะมุมครับ
อีกหนึ่งโอกาสของมอสแล้วยิงไม่ได้ก่อนที่จะตบเข้ากลางมาให้กับมอสกิโต
เสียจังหวะ
เนี่ยครับมันไปโดนผู้เล่นของหนองบัวนะครับ เป็นทางมิโตวิชนะครับ
ถ้าไปโดนมิตูวิชนี่น่าจะตุงตะข่ายเลยนะครับออกซ้ายมาบอลสั้นครับโดนโต้กลับมาแล้วโอ้โหมาเป็นแผงแล้วก็โอ้โหแบบนี้ครับ กิตติศักดิ์ครับ ไม่รอดเลยครับตัวสุดท้ายครับโอ้โห
โอ้เนี่ยครับ มาเล่นจังหวะนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ ถูกตะเพิดไล่ออกไปครับตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรก
โหต้อง มาใหม่ครับ มาที่มอสกิโต้ เปิดเร็วมาเสาแรกแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับสงขลาขึ้นนำไปแล้วครับจากตัวสำรอง Gregory Rocha
มูโรชานี่ขอถอดเสื้อโชว์กล้ามหน่อยครับ ก็เกมรุกของสงขลาเนี่ยเน้นการขึ้นเกมครับไคโอหรือพิรดัน
เท้าซ้าย
ไคโอข้ามหลอกให้พีรนันยิงเรียดโอ้โหตรงตัวซ้ำโอ้โหโดนไม่ดี สุดท้ายบอล จังหวะนี้
มันไปตรงตัวของแซมมวลแหละครับ ถ้าเข้ามุมมากกว่านี้น่าจะ เสียบไปแล้วครับ นี่แล้วเป็นจังหวะฟาวของเขาครับที่พุ่งเข้าไปเข้าหาบอล ทะลุไปหมดเลยครับจังหวะที่กำแพงของสงขลานั้นกระโดดแล้วครับ
โดนสกัดตัวออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่มครับ
แล้วก็ซ้ำไม่
สมวนก็โดนใบเหลืองไปแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ หนองบัวพิชญเปิดบ้านแพ้ให้กับสงขลา FC ไป